ทำไมอ่ะ
เหี้ยไก่ ได้ไก่แล้วเนี่ย ไก่ฟ้าประทาน ไก่ฟ้าประทาน ดีดีเลย เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมกูพูดก่อนเดี๋ยวพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราเจเจเองกูพูดก่อน
ไม่ใช่มึงก็ให้กูพูดนี้ช่องกูมึงให้กูพูดดิ
เจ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 เราเจเจค่ะ
ไม่ได้ ฝากเลย
ไอสัตว์
ให้กูพูดก่อนไม่ได้เหรอพูดก่อนไม่ได้เหรอ ก่อนไม่ได้เหรอ ให้กูพูดก่อน
ให้กูพูดก่อนเจเจเอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันในช่องแสงเทียนมือลั่นอีกแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
ผมจะมาเอาตัวรอดในป่าอเมซอน EP ที่แล้วนะครับนะเราไปตกกุ้งกัน EP นี้
EP นี้
จะเอาชีวิตรอด
เราจะมากางเต็นท์อยู่ใน
ป่าอเมซอน
ป่าที่มีงูอนาคอนดาที่เราดูใช่ไหม
ใช่ เหี้ย
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันก่อนเลยอย่างแรกนะครับรับไป
มาดู
เอาคุณไม่กาง
ต้องเล่นก่อน
1 hour later.
กูกางก่อนนะ
มึงขมักทำได้หน่อยดิ
ไม่เคยกางเต็นท์
เอาทางไงอ่ะ
อันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้อยู่ข้างล่างอย่างโง่อย่างโง่
อันนี้อยู่ข้างล่างเอา ทางไหนอ่ะ
อันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้หัวมัน
ไม่ใช่กูมองไม่เห็นไง
เนี่ย
มองไม่เห็น
กูบอกให้ดูนี่ไง
โอ้โห
เนี่ยพื้นเนี่ยมันอยู่ข้างล่างสีดำๆเนี่ย
เอา มึงก็จะไปทางนู้น มา เออ แค่นั้นแหละ ไปล่าไก่กินกันไป ไหน
เนี่ย
คนละฝั่งเปล่า
ไม่คนละฝั่ง
อ๋อนี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้ ว้าว
ไอ้ข้างนี้มันขาดอ่ะ
ไม่เป็นไรเรานี่เยี่ยมปฏิโกะแล้วว่า
อย่างเงี้ยมันโตเลยดีหรอ
ใช่
ไม่ได้นะเพราะมันขาดอ่ะอันเนี้ย
ไหน ไม่เป็นไรไม่ไปซีเรียสมันนี่เกี่ยวไปเลยจบปิ๊งกระดิ่งแมวไป
เดี๋ยว เย้มาดิค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปก่อไฟ เดี๋ยวเราไปล่าไก่กัน
ไม่เราต้องเอาไปไว้ตรงนู้นปะ
เราไปล่าไก่ไปล่าไก่ก่อน
เอาไป
นี่ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง รู้เรื่อง ไปเราไปล่าไก่กัน
นี่ทำอะไรอ่ะ
นี่โบ๊ะมึงเบาๆดิ
ทำไมอ่ะ
เหี้ยไก่ ได้ไก่แล้วเนี่ยไก่ฟ้าประทาน ไก่ฟ้าประทาน ดีดีเลยดีเลยไปเดี๋ยวก่อไฟไปก่อไฟก่อไฟ
ไปต่อไฟ วัน
ก็แค่ฟันเอง จะติดแล้วเนี่ย นี่วิ่งซื้อจากร้านอีเลียบเลยเนี่ยเหี้ยมันจะออกไปได้โอ้โหเดินทางไกลกี่กิโลอ่ะ บอกแล้วถ่านแถวนี้ไม่มีเขาตัดไม้ละลายป่าหมดแล้วนี่เราก็ต้องนี่แหละวิ่งไปซื้อ
ไม่ กูบอกแล้วว่าให้ใช้ไม้อย่างเดียว
ไม้อะไรอ่ะจะติดที่มึงไหมอ่ะ นี่แหละ ดีที่สุด
เออเนี่ยมีน้ำเนิ้มให้กูอาบด้วย
น่ารักจังเลยไหนจับแก้มหน่อย
น้ำที่ทำมาใหญ่
<laughs> ไฟเราติดแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาตั้งนี่กันตั้งนี่กันนี่
เย้ ตั้งก่อนเลยตั้งเลยตั้งเลย
เราเตรียมนี่มา นี่ วิชาลูกเสือ เอ๊ะ ปึ๊บ
เย้
เงี้ย ตั้งใกล้ๆ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ตบกูหลายรอบแล้วนะ
ตกใจ นี่ อยู่ปะอยู่ดิอยู่ไป เวลี่กูทุกคน
ไปเอาไก่มาเลยไปเอาไก่มาดิ
เอาแล้วทุกคนไฟเราติดแล้วตอนนี้นะครับนะ
ไก่ที่เราไปหามาได้แล้ว
ใช่ไก่ที่เราได้มานี่เราก็จะเสียบไก่เลยนะครับ
เอ้ย
เหี้ยของมึง
เอ้ย ไก่มาร้อง
มีอาการนั่งมึงไหนวันนี้เป็นอะไรเนี่ย ยังไม่เลิกเล่นอีก ยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอเค
มา
เย้
เย้
แล้วไม่มีอะไรมัดไก่แล้วเหรอ
ไม่มีว่ะ ได้อยู่นี่แหละ โอ้ยอย่าหอมอย่าหอมต่อหน้ากล้อง จะหอมต่อหน้ากล้องจะหอมทำไมอ่ะจะอุ้ยเฮ้ย
อุ้ย ไก่กู
อยู่เฉยอยู่เฉยอย่าจับอย่าจับอย่าจับ
อุ้ยทำไงดีอ่ะมันก็
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เขาอดแดกมึงตายตีนกูแน่
ปล่อยมันรอคุณผู้ชมรออย่างเดียว
อย่าทำตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ใช่เหรอ เจเจแม่งอย่างเอาเลยกางเกงกูขาดไปแล้วเต้าอ่ะ
น่าเกลียดจัดเลย
หมุนดีๆหมุนแบบรอบๆรอบๆรอบๆสิปะโถ
มึงไม่เห็นไก่ย่างห้าดาวไงกูเห็นเขาหมุนอยู่แค่เนี้ย
ไม่ใช่ไก่ย่างนะมันหมุนรอบ
รอบพี่อะไรไก่ย่างอะไรเนี่ยวิเชียรหรือไก่ย่างอะไรเขาหมุนอยู่แค่เนี้ย
อันนั้นหมูหัน
หมุนอยู่เนี้ย
หมูหันหมูหัน โอ้โห
บ้านกินแต่หมูหันไง
ใช่อะไรอ่ะ เจ๊มันเอาจัดเลย จะได้กินไหมเนี่ยอย่าหมุนเยอะ
ก็กูอยากหมุน
นี่ก็แบบว่าไอ้นี่พอคุณผู้ชมดูดิ ดูไก่ดิแพนเข้ามาใกล้ๆงาน โอ้โหนี่เป็นไก่ที่เราไปล่ามาได้นะครับนะนี่คือไก่ป่าจากอเมซอนนะครับ
มันลากลงไปกินในน้ำแล้วก็กิน
ใช่อะไรของมึง
มึงลากลงไปกิน
นี่ คือไก่ป่าจากอเมซอนนะครับ
ไก่ตัวนี้เป็นมูลค่าเท่าไหร่บ้าง ถ้า โอ้ย
เดี๋ยวไปรอดูไก่สุกดีกว่านะ โอ้ยไอ้เป๊กสีเริ่มมาว่ะเฮียดูดิ สีเริ่มมาว่ะ เอาว่ะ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  ได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอนสีเริ่มมาแล้ว
เอ้ยไก่กูได้แหละ
เจ๊ เราว่าไก่เราได้แล้วว่ะ
ป้า
นี่แหละ
ไก่กูดำปีเลยอ่ะ
มึงเสือกูโหลด ชิมชิมอันนี้ชิม อุ้ยดี ดี
เหมือนไก่ที่เราอยู่ในหนังเลยอ่ะ
นี่ คุณผู้ชม ไก่ผมสำเร็จแล้ว
เป็นที่อะไรเนี่ย
มึงอะเป็นเหี้ยอะไร
มึงเป็นก่อนนะ
ไป เดี๋ยวไปสวาปามไก่กันดีกว่าทุกคน นี่ไปตอง
ไม่ต้องจากประเทศอะไร
ศรีลังกา ได้มาจากประเทศศรีลังกา
ไม่ต้องจากประเทศศรีลังกา
ไม่เป่ากูขาดหมดแล้วไอ้เหี้ย อย่าพึ่งรอเขารอสิรอเรามาด้วยกันรอแป๊บนึง
ทำไมกูต้องรอ
เฮ้ยเจเจ มาว่ะ ฟิลได้ว่ะ
น้ำจิ้มนี่กูไปเก็บพริกมาจากตรงนู้นนั่นน่ะ
ตรงไหน
ในป่านั้นน่ะเขามาขี้ไว้แล้วเม็ดต้นพริกมันขึ้น
เฮ้ย ใช่เหรอ อันตรายนะเนี่ย โคตรดีดูดิ อุ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ยร้อน
อร่อยเอ้ยร้อน อร่อยอ่ะ เฮ้ย
ดี เจเจ
มันร้อน
มันดีอ่ะ
มันร้อนเนี่ย
เฮ้ยเรากินไก่กันเลยนะครับนะ แล้วก็ทำกิจกรรมนะครับกิจกรรม เจเย่ปาจิโกะแล้วเราก็ จะนอนพักค้างแรม กันที่นี่
อร่อยมาก
อร่อยไหม
น้ำจิ้มดี
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะอร่อยขนาดนี้นะ
ใช่
ไก่ป่าแอฟริกา
มึงยังไม่เลิกกินอีกเหรอ
อร่อย โอ้โหนานๆ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ตีนไก่อะน่องไก่นานๆได้ feel อะ อาหารปลาด้วย
อร่อยมากเลย
อร่อยโอ้โห อันนี้เป็นอาหารมื้อที่แบบว่าโคตรดี ผู้ชม ก็ คำพูดใดวาจาใดณที่นี้นะครับไม่สุภาพขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะครับแล้วก็เด็กๆที่ดูอยู่ ควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับเพราะว่ามันมีเนื้อหาความรุนแรงแล้วก็คำหยาบคายนะครับ ก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยอภัยพี่ๆนะๆทุกท่านด้วย ขาใกล้ยังเอา
เจอกันทริปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
ทำอะไรดี
ไม่รู้อะ
โอเคบ๊ายบาย
ทำไมอ่ะเฮ้ยไปปิดคลิปเลยเหรอ ปิดเลยเหรอ ปิดเลยเหรอ ปิดเลยเหรอเราก็ได้เวลาปิดคลิปกันแล้วนะครับนะก็ วันนี้สนุกมากนะครับวันนี้สนุกมากก็พาเจเจมาผจญภัย1วัน นะครับ1วัน มาย่างไก่กินกันอร่อยปะ
อร่อยมาก
ก็คำพูดใดวาจาใดอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ข้างต้นว่า ถ้าไม่สุภาพขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะก็พยายามนะพยายาม นี่ปิดคลิปก่อนปิดคลิปปิดนี่หันไปดูกล้องนี่ปิดคลิป แล้วปิดคลิปแล้วจะแดกอย่างเดียวเลยมึงอ่ะ
กูจะกินไก่
โอ้ไปล่ากลงไปแดกในน้ำไหม
ก็ดีนะมันร้อนๆพอดีก็พอดีอุ่น
<laughs> ก็ขอบคุณ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเราและชื่นชอบเรา
มองกล้องไหนพูดอ่ะมองคอนเทนต์เนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์มันต้องมองเข้าไปที่กล้องมองเข้าไปในตา ก็ขอบคุณนะครับนะพี่ๆทุกท่านนะครับนะขอบคุณ พี่ FC ทุกท่านที่คอย support นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปที่แบบว่า
มีสาระเลวอ่ะมึงอ่ะสาระเลว
มึงอะสารเร็ว
มึงอ่ะ
มึงอะสารเร็ว ถอดสมองออกไปช่องแสงเทียนมือลั่นแค่นี้จบนะครับนะสวัสดีครับ